เพื่อนๆครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ใหม่มากๆ รถบ้านแท้เครื่องยนต์ดีเซล สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท Mitsubishi Pajero สองจุดห้า GT ปี สองพันสิบห้า สีขาวสวยๆ ไปดูกันเต็มๆเลยครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่จอดอยู่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ครับ คันนี้ซื้อสดลดได้คุยกันได้ครับ สวยๆ งามๆ ลงตัวสุดๆ ไม่ผิดหวังเลย ตรวจสอบได้ทุกรายละเอียดเลยนะครับผม มีบริการขับรถไปส่งถึงหน้าบ้าน ให้มั่นใจว่านี่รถสวยค่อยจ่ายตังค์ สวยงามลงตัวครับ ใครสนใจรีบจองมัดจำมาด่วนเลย ส่วนใครจัดไฟแนนซ์จัดได้นะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ใครติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเฮียเขาดูแลครับ ดันให้สุดเอาที่ใช่ เอาให้จบครับ สวยงามลงตัวครับ หลายคนบอกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแพงไปไหม ย้ำนะครับ ไม่ใช่รถตัวปี สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะฮะ เป็นตัวสุดท้ายก่อน Minor Change ครับเพื่อนๆ ใหม่สุดแล้วครับในตลาดออนไลน์ในตอนนี้ ดังนั้นราคาแบบนี้รถออปชั่นแบบนี้รีบจัดครับเพื่อนๆ สภาพ เก้าสิบ บวกติดจอ Android ใหม่ๆ มาให้แล้ว ออปชั่นล้นสุดครับ รีบด่วนครับเพื่อนๆ อยู่ที่ไหนวิดีโอคอลดูได้ ถ้าดูคลิปนี้ไม่เต็มอิ่มนะฮะ ต้องบอกว่าถ่ายเยอะที่สุดในตลาดออนไลน์เลยครับ ที่อื่นอาจจะถ่ายเล็กๆ น้อยๆ แต่ที่นี่ถ่ายให้เห็นเต็มๆ สนใจโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ